เจริญพรวันนี้มาเยี่ยมท่านประธานจ๋อนะโยมนะ ไงบ้างลูก <laughs> เหงาหน่อย ไหน อ้วน อ้วนเอ้ย มองหาทางออกอย่างเดียวเว้ย อ้วนคนนี้ ฮะ หาทางออกแล้วลูก <laughs> อยู่บ้านหลังน้อย นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ให้กินอะไรนะคุณโยมนะ ยังไม่ให้กินอะไร ไม่มีอะไรกินหิว นะแทะอันนี้เล่นละ นะเขายังไม่ให้กินนะคุณโยม นะแทะอันนี้เล่นหมอก็จะมาตรวจเลือด ก็จึงเอาพลาสติกแทะเล่น มันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้ แสดงว่าหิว เอาอาหารมานะโยมนะแต่ว่ายังให้ทานไม่ได้ให้กินไม่ได้ นะเพราะว่าคุณหมอจะมาตรวจเลือด โอ้ยโอ้ย ฟันไม่ดีลูก
หาอะไรกินเลยแกะ
กัดกินนะเน่น เหลืองๆโอ้ยกินไม่ได้ลูกนะมากัดไปได้แล้วนะ
เกาหลังให้ เอ๊ะ จ๋อ
เขี่ยวในปาก
เข้าไปทำไม
เขี่ยวอยู่ในปากเลยนะ โอ้ย มันหิวไง
จ๋อ เอาออกมากินไม่ได้มันเป็นพลาสติก ทาย มันกินด้วย เอ้ย ไหน เอาของมาหา
ไหน เอามาหาแล้วลูก สบายดีป่ะ เดินหน้าดู ไหนล่ะ
ไอ้ปิดเสียงนี้ก่อนได้ไหมครับ
ทำไมลูก
เขาอดอาหารน่าจะหิวแล้วมั้งนี่เขาอดอาหาร
ทำไม ยิ้มให้อย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> ไอ้ลิงอ้วน
เกาหลังให้อ่ะ
ไอ้ลิงอ้วนเอ้ย
จบเกาไม่ได้
ไหนลูก คิดถึงลิงอ้วนเว้ย
วันต่อมาก็กินได้ปกติ
จ๋อไปกินขนเองทำไม
เครียดมัน
มันคันนะ
เครียดมันหิว
<laughs> กินอร่อยเลย
อ๋อ
นี่งดอาหารก่อนค่ะเดี๋ยววางยา
อ๋อ
มันไม่สนใจเลยมันงอนเนี่ย สนใจเลยเว้ย
อร่อยใหญ่เลย กินคนเจ้าของไว้ ดูสิ หันข้างให้เลยไหนลูก ฮะ กินไหม หิวเหรอ
กินไม่ได้มอง
โอ้ยทำหน้าตาเว้ย
มันกิน
ทำหน้าตามองแบบขอกินหน่อย
ไม่ได้เนี่ย
แต่ยังให้กินไม่ได้นะเพราะว่า
มันกินไม่ได้มอง อดน้ำอดอาหารอยู่
หมอก็จะ เจาะเลือด หิว งอนเลย คิดถึงจ๋อเว้ย
ผอมลง
หอม
ผอมลงเลย
เครียด กินขนตัวเองอยู่
เครียด ไม่มีอะไรกินกินผมตัวเองรู้แค้นแค่ฟังนุ่นหมดแล้วนะ ถอนจนหมดแล้วมันเครียดเลย
จ๋อไอ้จ๋อ พ่อจะช่วยเต็มที่นะลูกนะ ไหนลูก
ตรอมใจมัน ทำคลิปเดียวไปลอง
อะไรกินลูก แซ่บปะ
กินแต่คนละของเลย ทีนี้ หิวหิว สั่งงดอาหารงดน้ำเพื่อจะเอาเลือดไปตรวจ สุขภาพ
จ้ะ
ถอนขนอร่อยเลยเอาทีนี้ เออถอนหมดแล้วกำเลยทีนี้
เป็นหยมอะไรวะ
ผมเอาเลย
เครียดมันเนาะ
มันเครียดหมดคนยังแต่น้อยอยู่เลยถอนหมดกินคนนั่น ยั่วยั่ว เขาจะเอาเลือด
พี่มีงานไปไหนต่อไม่มีก็พี่ก็ไป
ไหน เอา
ยิ้มอย่างเดียวเลย
ยิ้มอย่างเดียวเลย
ไหน
ยิ้มอย่างเดียวเลยเอานี้ไหน
อ่า
ไหน ไหน
ยิ้มอย่างเดียวเลย
โอ้ยิ้มผูกกันยังไง ไหน ไหน เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องแล้วเว้ย
ยิ้มอย่างเดียวเลย ไงคิดถึงวัดเปล่า ไปหาความสุขมา หาความสุขไหม หาความสุขไปลูก
ทำ เนี่ยอาจารย์ต่ออาจารย์ต่อนี่หนึ่งก็ยังมีแรงเอา
เล่นหนึ่งว่าไม่แรง ไม่ถึงเว้ย
เออไม่ถึงนั่งขยับไปนะลูกเอ้ยอาจารย์ต่อหน่อย
หน่อยหนึ่งเอา หน่อยหนึ่ง
อาจารย์
ไปก่อนนะลูกนะโอเค